สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกในวันนี้นะคะ เรามาดูกันถึงเรื่องราวของการรับรองมาตรฐานชาหรือว่า SHA นะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะเขาก็ได้มีการปรับระบบนะคะ ให้มีความสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นค่ะ โดยที่ต้องการที่จะสนับสนุนให้ผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยนะคะ เข้ามาขอรับรองมาตรฐานนี้ให้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ทางด้านนางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้มีการออกมาพูดถึงข้อกังวลเกี่ยวกับกำหนดหลักเกณฑ์ เพื่อขอรับรองมาตรฐานชานะคะว่าอาจจะมีบางขั้นตอนเนี่ยที่ทำให้ผู้ประกอบการรายเล็กๆนะคะเข้าถึงยาก เป็นการเสียโอกาสจากการดำเนินนโยบายเปิดประเทศ ทั้งนี้ค่ะก็ยืนยันนะคะว่าทางรัฐบาลเองเขาก็มุ่งเน้นในการดำเนินงานเพื่อเอื้อประโยชน์แก่คนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมกัน หากมีสิ่งใดที่ยังคงเป็นอุปสรรคหรือว่าต้องแก้ไขเพื่อให้บริการประชาชนมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยรัฐบาลก็จะเร่งนะคะในการปรับปรุงโดยทันที ในส่วนของการขอรับรองมาตรฐานชานั้นเนี่ยโดยที่มาตรฐานชานะคะก็เป็นแนวทางในการปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุข แล้วก็มาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยสำหรับการบริการในภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ครอบคลุมทุกกิจการภาคการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ภาคบริการก็คือมีอยู่ด้วยกัน10กิจกรรม10กิจการด้วยกันนะคะขณะนี้ขั้นตอนของการสมัครเพื่อขอรับมาตรฐานชาเนี่ยก็ได้มีการปรับปรุงเพื่อไม่ให้มีความยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อน ส่วนข้อจำกัดที่เกิดขึ้นในช่วงแรกนะคะผ่านการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.thailandsha.com ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองค่ะได้มีการแก้ไข แล้วก็พัฒนาระบบนะให้สอดคล้องกับจำนวนผู้ประกอบการที่สนใจจะลงทะเบียนมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายที่ใช้ในการประกอบการสมัครนะคะสามารถใช้กล้องมือถือถ่ายได้ แล้วก็ปรับขั้นตอนของการขออนุมัติเนี่ยให้รวดเร็วขึ้น ขณะเดียวกันค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองนะคะยังได้มีการเพิ่มช่องทางการลงทะเบียนให้กับผู้ประกอบการ โดยได้มีการจัดตั้งศูนย์อำนวยความสะดวกแล้วก็ให้คำปรึกษาในการลงทะเบียนชานะคะหรือว่าที่เรียกว่าชาคลินิกสำหรับผู้ประกอบการที่ไม่สามารถจะลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ได้โดยผู้ประกอบการเนี่ยก็สามารถที่จะเดินทางมาลงทะเบียนได้โดยตรงนะคะที่บริเวณลานจอดรถชั้น G อาคารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานใหญ่ถนนเพชรบุรีเขตราชเทวีกรุงเทพมหานครตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึง 19 พฤศจิกายน 2564 ค่ะในเวลา 10 น.ถึง 16 น.ไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีการเน้นย้ำถึงการดำเนินการของรัฐบาลที่ทำเพื่อประชาชนโดยนโยบายที่กำหนดขึ้นเนี่ยจะต้องเป็นการให้ประชาชนทุกคนเข้าถึงด้วยความเท่าเทียมตามที่ท่านพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะก็ทราบดีอยู่นะคะแล้วก็มีความห่วงใยจึงได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยตรวจสอบหากมีประเด็นใดที่ประชาชนยังไม่สามารถจะเข้าถึงหรือว่าได้รับความสะดวกเท่าที่ควรได้ก็เร่งแก้ไขเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงสิทธิประโยชน์ที่จะกำหนดเป็นนโยบายให้กับประชาชนทุกคนได้ใช้กันค่ะก็ สนับสนุนนะคะให้ร้านค้าแล้วก็ผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยขอรับรองมาตรฐานชากันนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเวลาที่ผู้บริโภคเดินทางไปตามร้านอาหารหรือว่าเข้าไปใช้บริการในที่ต่างๆแล้วเห็นสัญลักษณ์ชาเนี่ยก็จะเกิดความอุ่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะรวมถึงก็จะมีการตรวจสอบในเรื่องของการดูแลรักษาความสะอาดรวมไปถึงมาตรการของการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 กันอยู่เรื่อยๆนะคะทำให้เกิดความมั่นใจทั้งผู้เข้ารับบริการเองแล้วก็เจ้าของสถานบริการนั้นๆด้วยค่ะเรื่องราวต่อมานะคะก็ยังคงเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีนะคุณผู้ฟังคะที่ทางบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนกระทรวงคมนาคมโดยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยค่ะได้รับประกาศให้เป็นสนามบินที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือว่า Green Airport นะคะในระดับดีมากประจำปี 2564 ค่ะจากคณะกรรมการตรวจประเมินสนามบินที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมในฐานะผู้ประกอบการท่าอากาศยานนะคะที่มีศักยภาพบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมได้อย่างยอดเยี่ยมควบคู่ไปกับการส่งเสริมการเดินทางแล้วก็การท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนำไปสู่แผนพัฒนาอุตสาหกรรมทางการบินอย่างยั่งยืนค่ะโดยมีจุดเด่นๆนะคะโดยการออกแบบอาคารผู้โดยสารเพื่ออนุรักษ์พลังงานแล้วก็จัดการด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็พลังงานอย่างต่อเนื่องมีการรวบรวมจัดการแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อมตลอดจนการนำเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยเข้ามาใช้เพื่อส่งเสริมในการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมทั้งนี้ค่ะทางบริษัทท่าอากาศยานไทยเองนะคะก็ได้มีการดำเนินกิจการด้านความรับผิดชอบต่อสังคมและก็สิ่งแวดล้อมให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแล้วก็ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคการขนส่งนะคะสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติในด้านของเศรษฐกิจสีเขียวหรือว่า BCG ภายใต้แนวคิดการเป็นสนามบินที่เป็นพลเมืองที่ดีของสังคมนะคะแล้วก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดีของชุมชนหรือว่า Corporate Citizenship Airport นะคะนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวดีๆค่ะที่ทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิของเราเนี่ยนะคะได้รับรางวัลให้เป็นสนามบินที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะนอกจากจะดีใจจากการที่ได้รับรางวัลแล้วเนี่ยนะคะก็ยังเป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่สามารถที่จะช่วยให้โลกเราเนี่ยเข้าสู่สภาวะการลดก๊าซเรือนกระจกที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยทำให้ชั้นบรรยากาศหรือทำให้สภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยนะคะดีขึ้นตามลำดับด้วยค่ะเรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันในเรื่องของราคาสินค้าที่ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะบ่นนะคะว่าราคาสินค้าเนี่ยมีราคาที่สูงขึ้นค่ะทางด้านนายธนกรหวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะได้มีการออกมาพูดถึงกรณีที่ราคาสินค้าเพื่อการบริโภคหลายรายการนะคะมีการปรับราคาที่แพงขึ้นไม่ว่าจะเป็นผักชนิดต่างๆเนื้อสุกรน้ำมันปาล์มซึ่งเกิดจากปัจจัยหลายประการประกอบกันไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทำการเกษตรหลายๆแห่งเนี่ยได้รับผลกระทบจากปัญหาอุทกภัยนะคะทำให้พืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหายค่าต้นทุนการผลิตแล้วก็ค่าต้นทุนการขนส่งเนี่ยสูงขึ้น การปรับราคาขึ้นนะคะตามตลาดโลกแล้วก็ความต้องการสินค้าที่เพิ่มมากขึ้นภายหลังจากการเปิดประเทศทางด้านพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะท่านก็มีความห่วงใยนะคะประชาชนทุกคนที่อาจได้รับผลกระทบต่อราคาสินค้าที่ปรับสูงขึ้นก็มีการสั่งการให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการดำเนินการค่ะเพื่อให้ดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนนะคะโดยในขณะนี้ราคาสินค้าบางรายการเนี่ยเริ่มปรับลดลงแล้วไม่ว่าจะเป็นผักชีนะคะซึ่งตอนนี้ราคาก็ลดลงมาเนี่ยเหลืออยู่ที่กิโลกรัมละ 250 ถึง 260 บาทแล้วนะคะผักอื่นๆก็มีการปรับลดราคาลงมาจากในช่วงปลายเดือนตุลาคมที่แล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นขึ้นช่ายนะคะก็ราคาลงมาอยู่ที่ 256 ถึง 260 บาทนะคะจากราคา 318 บาทนั่นเองทั้งนี้ค่ะเนื่องจากมีปริมาณผักนะคะเข้าสู่ตลาดกลางเนี่ยเพิ่มมากขึ้นกว่าในช่วงก่อนถึง 20-30% นะคะได้แก่ที่ตลาดไทยตลาดสีมุมเมืองตลาดสีเมืองส่งผลให้ราคาผักค่ะทยอยปรับตัวลดลงนะคะรวมทั้งพื้นที่เกษตรที่ประสบปัญหาอุทกภัยเนี่ยมีสถานการณ์ที่ดีขึ้นแล้วก็ยังมีพื้นที่การเกษตรในส่วนอื่นๆที่ไม่ได้รับผลกระทบทำให้ยังสามารถจำหน่ายสินค้าการเกษตรให้กับพ่อค้าแม่ค้าได้นำไปจำหน่ายต่อไปได้อยู่นอกจากนี้นะคะทางรัฐบาลเองเขาก็เชื่อค่ะว่าสถานการณ์ราคาสินค้าเพื่อการบริโภคเนี่ยจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติในเร็ววันนี้นะคะโดยท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะดำเนินการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทั้งในเรื่องของปริมาณราคารวมทั้งกระทรวงพาณิชย์ค่ะก็ให้ดำเนินการในเรื่องของโครงการโมบายพาณิชย์นะคะลดราคาช่วยประชาชนล็อต13 ก็คือเป็นการขายสินค้าเกี่ยวกับผักเนี่ยนะคะควบคู่กันไปจนถึงวันที่3ธันวาคม 2564 ค่ะเป็นการจำหน่ายผัก 17 ชนิดนะคะในราคาส่งแล้วก็สินค้าที่จำเป็นอีก4ชนิดได้แก่ข้าวหอมมะลิค่ะจำหน่ายถุงละ5กิโลกรัมในราคาถุงละ120บาทนะคะไข่ไก่เบอร์2จำหน่ายในราคาแผงละ80บาทน้ำมันปาล์มขวดค่ะจำหน่ายขวดละ48บาทแล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะคะจำหน่ายกิโลกรัมละ18บาทผ่านรถโมบายทั้ง50คันให้กับประชาชนในเขตกรุงเทพและปริมณฑลโดยสามารถสอบถามจุดจำหน่ายรถโมบายพาณิชย์ในแต่ละวันนะคะได้ทางเว็บไซต์ของกรมการค้าภายใน www.dit.go.th นะคะนี่ก็คือเรื่องราวของราคาสินค้านะคะที่เพิ่มสูงขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ฟังคะและสำหรับในช่วงนี้นะคะที่เป็นช่วงของการเปิดประเทศค่ะทางสบคเองเขาก็มีความห่วงใยนะคะว่าประชาชนทุกคนเนี่ยยังคงต้องปฏิบัติตามแนวทางการป้องกันตนเองด้วยความเคร่งครัดนะคะไม่ว่าจะเป็นการล้างเลี่ยงลดค่ะล้างเนี่ยก็คือล้างมือก่อนรับประทานอาหารนะคะล้างมือก่อนเข้าห้องน้ำแล้วก็ก่อนที่จะสัมผัสสิ่งของต่างๆล้างมือด้วยสบู่แล้วก็น้ำค่ะหรือเจลแอลกอฮอล์นะคะเลี่ยงนี่ก็คือการเลี่ยงที่จะสัมผัสบุคคลอื่นและผู้ป่วยที่มีอาการป่วยนะคะเลี่ยงการรับประทานอาหารร่วมกันค่ะเลี่ยงการเข้าไปในที่แออัดนะคะเลี่ยงการถอดหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเมื่อไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ ลดเนี่ยนะคะก็คือลดระยะเวลาในการอยู่ในที่ชุมชนค่ะลดกิจกรรมที่ทำร่วมกับคนหมู่มากลดการแพร่กระจายเชื้อเมื่อเจ็บป่วยควรหยุดพักค่ะทั้งนี้หากพบปัญหาหรือข้อสงสัยนะคะก็สามารถจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางสายด่วนศูนย์ข้อมูลโควิด -19 สบคโทร 1111 ค่ะด้วยความห่วงใยจากกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะและเรื่องราวสุดท้ายในวันนี้ค่ะเป็นเรื่องราวของการประกอบพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานของกระทรวงกลาโหมประจำปี 2564 นะคะณวัดนางนองวรวิหารถนนวุฒากาศแขวงบางค้อเขตจอมทองกรุงเทพมหานครนะคะที่จะจัดขึ้นในวันพุธที่ 17 พฤศจิกายนนี้ค่ะโดยขอเชิญชวนผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะร่วมบริจาคทุนทรัพย์โดยเสด็จพระราชกุศลในวันประกอบพิธีหรือสามารถโอนทางธนาคารค่ะได้ที่บัญชีออมทรัพย์ของธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนนะคะสาขากระทรวงกลาโหมเลขบัญชี 039 283 0543 ค่ะชื่อบัญชีกฐินพระราชทานกห.ประจำปี 2564 หรือสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 02 222 8838 02 222 5831 ค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วดิฉันพิริยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงห่วงใยพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งหมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง
ปฐมบทประวัติศาสตร์ ความเป็นชาติสร้างด้วยเลือดเนื้อโลหิตหลัง ฝังเรื่องไว้คือบรรพบุรุษ ผู้ห่วงแหนแผ่นดินไทยด้วยหัวใจ พลีเลือดเนื้อพร้อมใจกายเพื่อปัตภี พระนเรศวรวีรกษัตริย์ขัตติยราชกอบกู้ชาติเสียเลือดหลังรินไว้เพื่อพื้นดินไทย สถิตไว้ ที่กลางใจใต้ร่มบารมี เกียรติยศนี้จะรึกไว้ไปชั่วกาล เสียงเกือกมา ชาศึก ยังกึกก้อง ควบขนองฝ่าพ้องภัยรีที่อา พระเจ้าตากสินสร้างวีรกรรม คือตำนานแม้นวิญญาณยังคงไว้คุ้มครองไทย กองทัพไทยรวมพลีใจพัก รักษาชาติพิทักษ์ราชจักรีวงศ์ดำรงไว้ตราบแม้นชีพดับ ลับเลือนหายเมื่อลายไปจากท่าทูลไว้ ให้ไตรรงค์อยู่คู่ไทยคงนิรันดร์ เสียงเกือกมา ชาศึก ยังกึกก้อง ควบขนองฝ่าพ้องภัยรีที่อา พระเจ้าตากสินสร้างวีรกรรม คือตำนานเป็นวิญญาณยังคงไว้คุ้มครองไทย กองทัพไทยรวมพลีใจพัก รักษาชาติพิทักษ์ราชจักรีวงศ์ดำรงไว้ตราบแม้นชีพดับ ลับเลือนหายเมื่อลายไปจากท่า